กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากพอสมควรจากกรณีที่รัฐบาลเพิ่มงบประมาณโครงการอาหารกลางวันสำหรับเด็กในระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยงบประมาณที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเงินกว่า 1,250 ล้านบาท หรือประมาณร้อยละ 5 จาก 25,000 ล้านบาท หากคิดเป็นรายหัวจะได้ค่าอาหารกลางวันเด็กจาก 20 บาทต่อหัวต่อวัน เพิ่มขึ้นเป็น 21 บาทต่อหัวต่อวัน ซึ่งตัวเลขดังกล่าวทำให้หลายคนนำไปเปรียบเทียบว่าเงินที่เพิ่มขึ้นจะสามารถซื้อลูกชิ้นเพิ่มขึ้นในเมนูอาหารได้เพียงแค่ครึ่งลูกเท่านั้น ในขณะที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับคำถามที่ว่างบประมาณที่ได้มานั้นจะทำให้จัดสรรอาหารได้ครบทั้ง 5 หมู่หรือไม่ แต่ที่โรงเรียนบ้านต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีกลับพัฒนารูปแบบการจัดการอาหารกลางวันทำให้โภชนาการที่ได้รับนั้นมีครบทั้ง 5 หมู่ภายใต้งบประมาณที่จำกัด ข้าวสวย ไข่ต้ม หมูแดง น้ำซุป และกล้วยหอมชิ้นใหญ่ เหมือนจะเป็นสิ่งที่การันตีได้ถึงมื้อกลางวันของเด็กๆที่มีโภชนาการครบถ้วน ภาพเด็กๆที่ทานอาหารพร้อมด้วยรอยยิ้ม บ่งบอกถึงความอร่อยจากกับข้าวที่โรงเรียนตั้งใจเตรียมไว้ให้ ว่าที่ร้อยตรีอำนาจศรีเทพผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านต้นยวนเปิดเผยว่า โรงเรียนบ้านต้นยวนเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนกว่า 270 คนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันดีเด่นระดับประเทศ โดยการจัดการอาหารกลางวันของที่นี่จะมีการเช็ครายชื่อของนักเรียนที่มาเรียนในแต่ละวัน เพื่อนำไปกำหนดจำนวนถาดอาหาร ควบคุมปริมาณอาหารกลางวันให้เหมาะสมกับวัย ส่วนเมนูอาหารกลางวันที่จัดมาให้เด็กนักเรียนจะปรับตามเมนูไทยสคูลลันช์ซึ่งวัตถุดิบต่างๆ ส่วนใหญ่จะได้จากฐานการเรียนรู้ภายในโรงเรียน นำผลผลิตเข้าสหกรณ์เพื่อให้ผู้รับเหมาประกอบอาหารกลางวันโรงเรียน ซื้อในราคาที่ถูก
เราก็จะสร้างเป็นฐานเรียนรู้ ให้กับนักเรียน โดยมีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่โรงเรียนนะครับเป็นผลผลิตของโรงเรียนจะขายผ่านระบบสหกรณ์ ได้คุยกับผู้รับเหมาอาหารกลางวันนะ เรื่องแรกนะครับวัตถุดิบนะ ต้องซื้อจากโรงเรียนโรงเรียนจะจำหน่ายให้ในราคาถูก สหกรณ์นี่พอสิ้นปีจะมีปันผลเฉลี่ยคืนส่วนนี้ จะได้ไปถึงเด็กนักเรียน ขั้นตอนการปรุงนะครับแล้วก็ ขั้นตอนอาหารที่ว่าสำเร็จรูปเราก็กวดอีกครั้งโดยมีการถ่ายภาพนะครับมีการถ่ายภาพนะแล้วก็มีกรรมการตรวจสอบ นะครับเรียบร้อย
เช่นเดียวกันกับนายวัชรกุลอรุณรักษ์ผู้รับเหมาอาหารกลางวันโรงเรียนเล่าว่าวัตถุดิบที่ได้จากโรงเรียนนอกจากจะถูกแล้วยังเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพหากวัตถุดิบไม่เพียงพอทางผู้ประกอบการจะซื้อมาจากตลาดและนำมาให้ครูตรวจสอบราคาและคุณภาพเพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน
ผมก็ได้ทำสัญญากับโรงเรียนบ้านต้นยวนรับเหมา คือผมก็ได้จ้างแม่ครัวมา3 คน แล้วก็ จะ ให้มาปรุงอาหารที่โรงเรียนเลยเพราะได้คุณครูก็ได้ตรวจสอบคุณภาพ แล้วก็ให้ วัตถุดิบที่จะใช้ส่วนใหญ่มาจากโรงเรียน แล้วก็ถ้าไม่พอจากโรงเรียนสั่งมาจากข้างนอกแต่ให้มาส่งที่โรงเรียนเพื่อครูจะได้ตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบ แล้วผมก็จะให้สวัสดิการของครูก็คือจะให้สวัสดิการอาหารกลางวันของครูไปด้วยเพราะครูจะไม่ต้องไปหาไปรับประทานข้างนอก แล้วส่วนใหญ่ผมก็เป็น ผู้ปกครองที่นี่ด้วยและลูกก็เรียนที่นี่ด้วยผมก็เป็นคนเรียนที่นี่ด้วยแหละ ผมก็เป็นกรรมการสถานศึกษาที่นี่ด้วย ผมก็อยากให้เด็ก ได้อยู่ดีกินดี ในส่วนตรงนั้น
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างการจัดการงบประมาณกับอาหารกลางวันเด็กของโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการได้อย่างมีคุณภาพ แต่ยังมีอีกหลายโรงเรียนที่ยังคงมีข้อจำกัดด้านพื้นที่ และความเข้มแข็งของชุมชน การมีส่วนร่วมจึงเป็นโจทย์สำคัญที่ผู้อำนวยการโรงเรียนจะต้องแก้ไขปัญหาร่วมกับทุกภาคส่วนในชุมชน เพื่อให้บุตรหลานอันเป็นเมล็ดพันธุ์ของชุมชนได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ในอนาคตถึงแม้ว่างบประมาณอาหารกลางวันมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการจัดการอาหารกลางวัน และการตรวจสอบการทุจริตที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาจากงบประมาณนั้นถึงมือเด็กได้ทุกบาททุกสตางค์ ปราโมทย์ วีระสมถ่ายภาพเมทัศน์ จำศรีทีมข่าว NBT สุราษฎร์ธานี รายงาน